สวัสดีครับ มามาฟังเพลงมาฟังเพลงกัน
ว่าแม่น
พระเอกกับนางเอกจีบกัน
เปิดไอ้ขึ้นเสียงสูงไหมเอาแบบนี้ก็ได้
เอาเอาเดี๋ยวอันขอเป็นอันนี้ได้บ่ขอเป็นล่ำจีบกันจักซอยหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน ก่อน
ตอนตอนนั้นไหม
โอ้ยเขาล้ำจ่อยสองจ่อย
อันคนละช่องนี่นี่โลกของเผิ่งได้นี่
อะ
ลูกของ
โลกของเผิ่งได้นี่
เดี๋ยวเพลงวะ
ช่อง YouTube โลโลของเบอร์นะครับมาขอให้ล่ำ
ช่องยูทูบครับโลกของเผิ่ง
เอาเอาไม่ไอ้เพิ่นอยากได้ไหมเพิ่นอยากได้ไหม
ให้ล่ำไปแล้วนะครับพี่น้องว่าหั่นนี้
เอออยากฟัง
แฟนนั่น
เอาสมจริงเลยเด้อสมจริงเลยเด้อ
ประจำกูกูมองกันเต็ม
จริง
ฮะเออ
เอาไปเลยเลย
เอาทุ่มทุ่มจับหัก ถีบจริงเลย
สมมติว่า สมมติว่าเราลำเราลำจบลำไม่จบแต่เราเข้าใส่อันใส่
พี่น้องเอ้ย
ก็
เอ็กซ์ไซส์ในการเล่นไหม
เด็กเด็กคอนแม่นบ่
เออ
มโนรานี้บ่ทันนอนพระสุทนออกมาหวม
เออ
เลยสิจาปากเว้า
เอาว่าไป
จาต้านว่าจังไดต่อกันลองเว้าบังดูพระสุทน
เนี่ย
เอาไป
มโนรามโนรานอนไปนอนนอนไปนอนนอน อยากคู่มอง ต้านทองเต็ม
ก่อนล่ำมาสมัยพระสุทนมโนราปีแรกเลยนะครับผมคู่นี้เลยนะครับ
เสด็จพี่เดือดเดือนเที่ยงขึ้นมาอย่างกันเพคะ
มัวลายขี
ตำนานพระสุทนมโนรา
บ่มีเจ็ม
ตามต้องรับมาพรุ่งนี้นะครับผม
แนมเจ้าคือเบาเสีย
โอ้เสียดายไม่อยากเขาเนาะ
สาบายของป่านมองเตียน ป่าส่งเทียนบ่แม่นรอพ่อริมไม่เลือดน้อย บ่หล่อนล่วงให้ดังคอย ยังคอยไฟได้ซ่อนแสงตะนุ่งเก่งตึมขี้
ทำนองขอนแก่นแท้
จิตลวงมาลายขอไม่มา
เป็นว่า ทำนองนี้คือเป็นทำนองประถมแท้ๆเลย
คนฟังสั้นตัง นั่นลงเราเห็นบ่ว่า
ลงแล้วโอ้ย
เรียบร้อยมัง
เอา เออมามาง
โอละฟังยานี้นะ
ว่าว่าโอ้ อดรอฟัง ยานี่นะ
หยุดอย่าสวงมือมาให้สิกาให้ใช้หู
มโนราผู้นี้หลายหลายหลายสุทนน่ะเด้นี่
เว้าแต่ปากฝากแต่ควงคืนล้วนลำแต่พอก่อยบอกคอยได้ให้นางแน่
เออเนาะ
อืม
บ่งาม อารามเยี่ยม
โอ้ยคิดฮอดอดีตเด้
ให้เลี้ยงจำคือเป็นไข่
ตะกี้พ่อเล่นเป็นหยังครับ
อำมาตย์
ยับยับไปอย่าสู้สิ
อำมาตย์ติอำมาตย์เออ
พอมาบ่ทันนี่
เอ้าก็จะบอกคนมาจับเขาใกล้จังหน่อยก็สิบ่ได้นี่สิ
อ๋อประธานโอ้
บ่ได้ ยับมาบ่ได้ เพราะว่าคนหลายอยากไอ
บ่ได้ใดบ่ได้ใดติ
บ่ได้เด้
ใจเอาขอประกันร่างกันมา วงมีสวง
จำมาก
จำได้จำได้
ได้เห็นทางระหว่าง
ความเรื่องคือเก่าครับ สุดยอด
นี่ละฮอดวังไฟนี่ละวังลง
เอาเอาเอาบาดนี้อันบาดนี้ เรื่องให้จีบกัน
เออ
หนุ่มนักข่าวสาวเก๋คือเก่าบ่แต่ก่อน
โอ้ย
บ่เด้
บอยล่ะไอ้ว่าเพลงนี้ไอ้ว่าเพลงนกเขาคู่กับเพลงนี้ล่ะ
โอ้ เพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นให้เลือกเอานะ
เออ
อืม
ตะกี้ดับสอนเราให้เลือกเอาแล้วว่าสิเอาเพียงใดให้เลือกเอา
เดี๋ยว
อ๋อ
ผมผมก็เลยเลือกเอาอัน
นกขุบอืดเอาเพลงนกขุบอืดคู่
เออ บ่ บ่แม่นนกขุมเกิด
เพลง
คือเพิ่นอยากได้ไอ้ว่า
โอ้เออ
อ่า คือแฟนคลับเนี่ยเพิ่นอยากได้เทรนแบบว่า การละเล่นที่ที่เราจะเข้าถ้าเล่นกันจังได
อ๋อ
ที่ว่าเฮาเล่นกันตอนเกี่ยวนี่จังหวะจากคนการเล่นในการเว้า
ทีมใด
แม่น การเข้าการออก
เออคือ แม่นเพิ่นอยากรู้ว่าเฮาเล่นกันจังไดคนจังสิ
ทีม บ่าวผู้ไทยนะครับบ่าว
การลุก
อินนำเฮา
ผู้ไทย
การรุกการรับอืม
นะ สมมุติว่าลำจบแล้วเนาะเดี๋ยวก็สิว่า
อืม
เสด็จพี เสด็จพีสุทน เด็กดื่นเที่ยงคืนป่านนี้แล้ว เป็นหยังคือมาหาหม่อมฉันมากกะสิมาอยากจับอยากกอดอยากบาย
อืม
เสด็จพีบ่ย้านความเห็นบอกเพคะ
มโนรา
แม่นแหล้วเนาะ
ก็ย้านคนเห็นสิลงมาเฮ็ดหยัง
อืม
ลงมามื้อนี้ อยู่ในหัวใจ มีตั้งแต่อยากลงมาหา อยากมาเห็นหน้า
อืม รังแกเขาแล้ว
ท่านโหลดจังสิเดี๋ยวคุณคงฉายก็สิมาพอดอก
เออ
เออ
ผู้ใดมาพ้อก็บ่ย้านดอกว่าตั้งแต่ได้อยู่ใกล้ใกล้
พู้นแหล้วคำเว้าผู้ชายอะ
ไกลๆเราสิเฮ็ดหยังเป็นคะ
ใกล้ใกล้แล้วก็สิ
รับเอาเบิด
ขอกอด
ขอกอดขอหอมจักหน่อยก็สิบ่ได้
ฮือ อุ๊ย
เสด็จพี่
อันนะ อันนะ
เออ
คนออกหลวงหลาย
เออ
มโนรายืนอยู่นี่
พ่อใหญ่เผิ้งก็อยู่นี่เดะนี่
หลายก็สิไปอายผู้ใดเพิ่นบ่เบิ่งดอก
บู
คนหลายปานนี้
๊
เบิ่งสิ
สิไปอาย
ยมามึน
เป็นหยัง
ผู้ใดแล้ว
ยูทูบเบอร์บักหลายเนาะพระเอกเพิ่งพระเอกไฟกันอยู่นี่
อือ เออ ฝาก
เสด็จพี่ก็สิบ่อายบ่เพคะ
ฝากให้เพิ่นแหน่ช่อง
ก็สร้างเพิงสร้างไฟเพียง
โอ้ ย พระสุทนแหมมาเป็นตาซังแท้บัดเนี่ย
พระสุทน
ส้นมุนนะครับมันจะต้น
เคยเล่นจังไดก็สิม่วนคือเก่าติเพคะ
อืม
ก็สิคุ้มหอมให้มันได้อยู่บ่
โอ้ คันหอมบ่ได้แต่กี้ก็เฮ็ดจั่งซี้แหล้ว
เอา
ซี้ไปพู้น
โอ้ซี้ไปพู้น
ดีไปใส่
เออ บัดหันกลับคืนมานี่จั่งค่อยได้หอม
ดอกปั๊บ
อ
เออ
ใส่
า
เออ
ใส่เพคะเสด็จพี่
เออเออ
แม่นไผนั่นมา แม่อิ๋วตั่วนั่น
ไม่ว่านั่นโอ้
เออ
โอ้ นี่
อ๋อ นี่เป็น
มารยาพระ
นี่มัน
โอ้อันนี้มัน
สุทน
ยากมันยาก
อันนี้ของไผของมันเด้
อ๋อมีของไผ
โอ้แม่นอีหลีอะ
มันบ่บ่ได้มีในบทดอกเฮ็ดเอา
ของไผของมันเนาะ
ที่จริง อันอันนี้คือ
เออ
คือเขา
แต่บทแค่เขียนไว้ชื่อว่าหอม
เขา เขาเอิ้นว่าเอ็กซ์ทีฟเจ้าของขึ้นมาแม่นบ่ แม่นบ่วะ
คือ
เอกสถิต
คือหอด
โชว์ฟีลโชว์พาวเจ้าของ
คือหอด คือหอดบ่นี่คนเฮวบ่ไอ้
อ้อ
เออ
คนคนคน
เพิ่น
เออ
กรีดบ่
สิเขินนำเดะ
เออ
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 หมุน
เพราะ
สมัยเล่น
หมดแล้วละข้างข้างสัตว์
ว่า มัน มันก็สิมีรอยลิ
ขวด
ลิปสติก
เอาบัดนี้
มันสิมีรอยลิปสติกอยู่
บัดนี้ผู้บ่าวกับผู้สาวไปนั่งเบิ่งหมอลำนำกันบัดนี้
เออ
เขินตั่วบัดนี้
กำลังเว้ากันบัดอยากอาย อุ๊ย เจ้าของคือพระสุทนนั่นแหละว่าเด้ผู้สาว
เออ
โอ้ย อ้ายบ่เป็นคนจั่งซั้นดอกว่าทางนี้แหล้ว โอ้
รวยโลด
ย
คันคันเพิ่นผู้ผู้ผู้สาวมาผู้เดียว ขวดข้างสัตว์มุนหมด
เขิน
เออ
เออๆๆ
เขิน
เพิ่นเขินน่ะเพิ่นบ่มีครูเด้
ๆเออ เออ
บ้านนี้เพิ่นไม่บ้านนี่เล็บหวนมัดเล็บ
เออ
เรียกคือเพิ่นแหน่ว่าติ
อัน อันนี้ อั่น ผมก็เคยเป็นเดะไปนั่งเบิ่งหมอลำ อั่น ผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าเทิง เทิงเวทีจีบกันบ่ล่ะ แต่ตอนเราเป็นบ่าวบ่ก็ไปกับผู้สาว
อ่า อ่า
ป๊าด เขาเจ้าก็เหลียวเบิ่งกัน เจ้าของก็เหลียวเบิ่ง
เป็นบ่าวตอนไหนวะ
เป็นบ่าวตอนใด
เจ้าเจ้าเคยเป็นบ่าวอยู่แม่นบ่
อ้าว
เป็นเด็กน้อยแล้วเฒ่าแล้วครับ
ไฟลุกหมดเอาเลยติ
เอ้ พระสุทนพระเจ้าค่ะ
บัด
เหตุไฉนพระสุทนจึงกล่าววาจาเช่นนี้กับเสนาอามาตย์เหล่านี้
โอ้โอ้ ขอประทานอภัย
รู้หรือไม่ว่าพระสุทนได้มโนรานี่ย้อนข้าพเจ้าไปเอาแหไปหว่านอยู่สาอโนดาตนะ
โอ้ เหรอ
โอ้ย
นายพรานนายพรานเผิ้ง
อืม
นายพรานเผิ่ง
นายพรานเผิ่ง
อยากอายเขาเจ้าไปกับผู้สาวบ่กล้าฮอดนั่งใกล้เห็นพระเอกกับนางเอกเขาเจ้าคุยกันเทิงเวทีหมดล่ะแล้วจ้องหน้ากันป๊าดเขาเจ้าบ่อยากอายกันติวะนี่เจ้าของหน้าแดงหื่นๆอยู่บ่แม่นหยังเดะเมาเหล้า
อ่า
<chuckles>
อยากมอบอันหนึงหัวหน้าน้อย
ครับ
อยากมอบอันหนึงคือคืออยากอนุรักษ์อ่าทำนองของปฐมบันเทิงศิลป์ไว้
ครับ แม่นๆ
ข่อยในความรู้สึกอ่าในผู้หญิงก็คือก็สิมีแต่ข่อยนี่ละอ้ายที่ว่าที่ว่ายัง
ทำนอง ทำนองประถมมันสิบ่คือ
ยังหลงเหลือ
บ่คือคณะอื่นเด้
แม่นค่ะ
อืม
บ่คือของผู้อื่น
ยังบ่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 ค่อยหลงเหลือ แต่ว่าของเหมียวนี่ลำยังยังยังไปน้ำดาบสัวหลายน้ำทำนองทางนี้หลายอยู่หั่นนะของไอ้วาดนี่ก็คือทำนองปฐมโดยตรงเลยของไทยบุตร
อืม
เดี๋ยวนี่จนที่แรกมาสิก็ได้บอกทำนองคุณเด้เพราะว่าได้สอนหน่อยพอทำนองหมด
แม่นค่ะคือผู้นี้ ผู้นี้
อืม
ท้องฟ้าขาวดาวแจ้ง
เป็นคน
เสียงจักจั่นแจ่มมาแลงแมงไม่กะไว้วัน
จักจันแจมแมลง
ก่อนนี้ได้ยิน
ค่ะแม่น
หัวอกสาวหนาวสั่นตกมา
ตั้งแต่ ข่อยหัดเป็นหมอลำเด็ก
ไว้วังนี้กลางดาวเอาพนา
ค่ะ คือ
อืม
นั่งเป็นสาวอยู่ป่าไม้ใส่ชีวิตอาณาถามือนี้ไปหาป่าลองเลือกกาบอายนี่
คิดเห็นลีลาวดีเลยนี่
เนี่ยมันเป็นทำนองผู้หญิงผู้
ไม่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 
ค่ะ
หญิงเนี่ย
คือมันอ่าของ
ลองเรือกับอา
เออทำนองของของประถมมันสิมาจั่งซี้
ไอ้ไอ้มันเป็นก่อน ก่อนก่อนก่อนนี่มัน
แม่นค่ะ
แต่
เป็นก่อนลำกับของพี่พี่พี่วีเนาะ
<coughs> เขาเอิ้นว่าสังวาสลำสังวาสนี่
ค่ะ
อ่า
มันหาฟังยาก
สังสังว่าของประถมถ้าผู้ผู้ผู้ชายมัน
ค่ะ
ก็สิบ่คือของระเบียบของ ของหลายๆคณะที่เพิ่นเพราะว่าของของเพิ่นมันเป็นทำนองเพิ่นคือกัน
อ๋อมันเป็นมันมันเป็นเอกลักษณ์ของไผของมันครับ
ใช่ ที่ที่เหมียวอยากเสนออยู่นี่เหมียวอยากเสนอให้ให้ให้ทางหัวหน้าน้อย
ทำนองไผ่ทำนองทำนองมัน
อืม
อ่าให้เด็กน้อยรุ่นใหม่เนี่ยได้ได้มาฝึกฝนนำครูบาอาจารย์อย่างพี่ชัยวุฒิจังซี้ คือยอมรับเพิ่นเลยว่า
แม่นอยู่
เพิ่นเพิ่นทำนองเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยลงกันแม่อ้ายเรามาลำข่อยยังคิดว่าข่อยได้กว่าเราเด้แต่มันบ่แม่นข่อยยังจำบ่ได้เลยเรายังลำได้บ่ทุกก่อนเลย
มันม่วนเดะมัน มันฟังง่ายเนาะ
แล้วก็สังวาสด้วย
โอ้ยทำนองประถมนี่เป็นทำนองที่ม่วน
ฟังง่ายฟังแล้ว
ม่วนแล้วก็เก็บเก็บรายละเอียด
แม่น
ตอนนั้น
ที่ว่า
บ่มัน
ยังก็
เราฟังแล้วมันบ่กดดันแหม หมายถึงว่าลางคนลำขึ้นนี่เรานั่งฟังแล้ว โอ๊ย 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 คือเป็น โอ๊ะ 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 ไป ไปฮอดบ่
ตั้ง
กันน้ำ
มันกั้นนำแหม
ค่ะ
แต่ว่า
ตั้งแต่
นี่หัวหน้าน้อยต้องต้องเก็บเด็กน้อยเอาเอาเรามาสอนนะ
ตั้งแต่เพิ่นลำมานี่โอ้ย สมัย
ค่ะ
เพิ่นลำมามันทำนองประถมนี่มัน ฟังแล้วนี่หมายว่า คิดอยากฟังอีกพู้นแหล้ว
แม่นแม่นอีหลีคือจั่งอั่น
แล้วบัดนี้มันมันหาผู้ ผู้สิลำทำนองนี่มันบ่ค่อยมีดอกคุมื้อนี้
คือจั่งอั่น
ส่วนมาก
เพราะว่ามันสิเป็นทำนองแบบ
ครับ
คันเว้าง่ายๆเป็นทำนองสากลซะ
อยู่ในอยู่ใน
ทำนองทำนองทำทำนองทำนองที่ดี
เพราะว่าผู้ผู้ใดก็ลำแบบนี้จั่งซี้นะ
อยู่ใน อั่น ในวิทยุน่ะแหม ในเทปอั่นรุ่นเก่าเก่าที่เพิ่นอัดไว้แหม
อ่า
อั่น
ค่ะ
อั่นลีลาวดีน่ะแหม
แม่น
ฟังแล้วอยาก
พู้นแหล้วตั้งแต่รุ่นพ่อผมพู้นแหล้ว
อยากลำเลยเดะ คืออยากเป็นหมอลำเลยฟังเขาเจ้าลำแล้วแหมฟังแล้ว
บ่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 มีผู้ใดเดะสิสิสิลำแบบนี้คุณลีลาวดีเอ๋ย
อั่น
อืม คุณอย่าเว้าจังสัน หลอกลวงพี่ให้เลวคุณสิมีใจมองตัวพี่ชายบ่นอนอ
อุ้ยขนลุกขนลุกขนข่อยลุก
มันมัน ทำนองปฐมนี่
เอา
ขน
เป็นทำนองที่
เอาอ่านสมมุติว่า
ชิงข่อยลุก
ม่วน
สมมุติว่าหนูมาหาอ้ายเนาะ ลีลาวดีลำเยี่ยมเนาะสิลำก่อนนี่นะอ้ายก็สวนก่อนดีมาเลยเด้อ ลีลาวดีลำเยี่ยม
อยู่ใกล้เครื่องปั่นนะครับอันนั้นเครื่องปั่น
มองลำคณะสงฆ์มองเห็นองค์อันสูดโมมาทางพี่ สะดุดตาตำตองท้องหลังทางก่อน มองลำผิวและหน้าตาคิ้วดำพอง หานมพันผิวเนื้อแม่นหลายปีบ่เล่นที เมืองบ่ใดก็ยังดี
ซื้อบัตรเข้ามาด้วยครับมื้ออื่นแล้วมื้ออื่น
เออเดี๋ยว
งามเกินเท้าก่อนที
แล้วอันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับมื้ออื่น่มีเซอร์ไพรส์
หลายเท่าเพศเท้า
นะครับ มื้ออื่นแล้ว
แข่งกะสันแต่เขา
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
บ่เว้าตัวดอมไทย
ราคาร้อยยี่สิบบาท
แล้ววัดไปไกลตา
มันลำได้เหรอ
กะจมหาบ่บาย
หยอกกันดีดีเลยโอ้
เว้น บาดมาเห็นเขานี่ ชายนี้ไปเพศมา
อุ้ยเพจใหม่ยังไปบายชายอยู่
ที่อันนี้
เก็บ
อ๋อ
สมมุติว่า
พิษศีลแล้วนะเก็บฮักบ้านเก็บฮัก
<laughs> ผิดศีลละผิดศีลละ
พระเอกพระเอกกันเรวตะเก็บฮักบ้าน
อืม
สวนขึ้นมาสวนขึ้นมาแม่
บ่สงสัยดีๆตาฉัน
เออ ถ้าได้จบ
มันจบบ่
ที่เบิ่ง
บ่
ไอ้
เอา
โอ้ยังอีกยังอีก
ความลับสามมือผมว่าไปจบ
บ่สงสัยดีๆตาฉันที่เบิ่งเอา
ก่อนรับสามมือ
เครื่องหน้ากระดาษรวมก่อนลำเลย
แม่นผู้ใดมาเว้าเอาความ
เอาตั้งกี่เป็นลำเลยลำดีๆเลย
อันนี้ก็ทำนองปฐมเด้อค่ะ
เออ
อ๋อ
แม่นผู้ใดมาเว้าเอาความอื่นมาถมกะบ่วางสายตาจากพระสงฆ์องค์นี
โอ้มาค่ะ
้ เอาสมมุติจบ
เพิ่นมาพ่อพระเด้เพิ่นมาพ่อพระเพิ่นมาพ่อเรวัดฉาก
สมมุติจบ
คุณพ่อเรวตะ
ใหม่เด้อ
ที่วัด
พอเลวัตลีลาวดีมาพอเลวัต
เออ
ลีลาวดีเออ คุณอย่าเบ้าจังสัน หลอกลวงพี่ให้เลวคุณสิมีใจมอง ต่อพี่ชายบ่นอนอง
ข่อยมาก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาไว้สมีก่อนพี่น้อง
ข่อยมากหลาย
อย่ายังหายัง
มื้ออื่นวันที่สิบหกมาพ้อกันใหม่ สิพาไปเบิ่ง
ของใจ
อามาตย์มาแต่ไสน้อบาดนี้เนาะหานอามาตย์เอ้ย
บ่
อามาตย์จักเพชร
อย่าพี่เป็นมา
<laughs>
มา
มีเรื่องไหนล่ะเฮ้ย
พญาศรีหนาถตอนนี้กำลังเป็น พระเรวตะเจ้าสิว่าจังได๋ฮึ
เฮ้ยมันขึ้นรับบทบาทหลายแท้วะฮะ
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับพี่น้องครับ นี่คือตำนานของ พระเอกปฐมมาล่ำล่ำในหลายก่อนบ่สิเป็นพระสุทนมโนราลีลาวดีโอกาสหน้าสิหา แนวมวลๆมาให้พี่ให้น้องช่องโลกของเผิ่งขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาติดตามครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
ไป
<laughs>